สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Black Desert Mobile นะครับผมหรือ BDM นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำจุดฟาร์มเงินนะครับผมที่มี mini boss เกิดนะครับซึ่งวันนี้ก็อยู่ใน map ของทางเข้าเหมืองแร่ร้างนะครับซึ่งมีทั้งจุดที่เอาไว้ให้ตัวตีใกล้ฟาร์มและตัวตีไกลฟาร์มนะครับและจุดไหนมันไม่ดียังไงเดี๋ยวผมก็จะแนะนำตามสไตล์ของผมแล้วกันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ by เติมเกมนะครับมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม ROV นะครับ ROM นะครับผม BDM นะครับหรือจะเป็นพวกLuna Mobile นะครับ TS นะครับผมอะไรพวกนี้ก็เติมได้ที่เว็บนี้นะครับลิงก์ทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่ด้านใต้แล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะอยู่ใน map ของ ทางเข้าเหมืองแร่ร้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูก่อนเลยว่าจุดที่ผม บอกว่า มันมีบอสเกิดเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างแล้วก็ที่มันเกิดบ่อยๆบ้างมันอาจจะมีจุดอื่นนะอาจจะเล็ดลอดสายตาผมไปแต่ว่าเท่าที่ผมวิ่งดู นะครับก็คือ5จุดนี้ครับผม นี่ นะครับผมอันดับแรกเนี่ยคุณก็นอนแผนที่เป็นเหมือนผมก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปเลยนะครับว่ามันไปยังไงแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมในแต่ละจุดนะครับผมโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป ปึ๊บนะครับ อันดับแรกเนี่ยพอเราวิ่งเข้ามานะครับจากทางเข้าเหมืองแร่ร้างปุ๊บเราก็ทำอย่างนี้เลยนะครับเปิดแผนที่ให้เป็นอย่างนี้นะครับซูมจอออกนะครับผม แล้วก็วิ่งลงมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับผม ตรงนี้จะเป็นจุดแรก นี่ตรงนี้เลยครับบอสมันจะเกิดตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ อันนี้คือจุดที่1นะครับเดี๋ยวนอนแผนที่ให้ด้วยนะครับผมปึ๊บ นะครับ เท่ากันแล้วนะครับนี่คือจุดแรกนะครับตรงก่อนที่จะเป็นทางแยกออกไป นะครับก่อนที่มันจะเป็นทางแยกออกไปข้างบนนะครับผม เราก็ยิงตรงนี้ตรงจุดตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเหมาะสำหรับตัวตีไกลนะครับเพราะว่าตัวตีไกลเนี่ยมันสามารถยิงมอนกวาดเข้ามาได้นะครับผม ให้เรา mark ตัวละครเอาไว้เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นตัวตีไกลเนี่ยตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันอยู่ได้สบายๆนะครับเพราะว่ามันจะยิงมอนเข้ามาได้ตลอดนะครับผม มันอาจจะมีสิ่งปลูกสร้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็เวลาบอสเกิดเนี่ยมันก็จะเกิดมาตรงที่ผมบอกเลยนะครับตรงที่ผมอยู่เมื่อกี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดจะยืนจุดนี้นะครับเวลาคุณจะ เนี่ยให้บอสมันเกิดตรงนี้แล้วคุณมาตีทันนะครับให้คุณยืนตรงนี้ครับผม เนี่ยให้คุณยืนที่มอนกองนี้นะครับผมปุ๊บนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมถึงต้องยืนมอนกองนี้ครับเพราะว่าเวลาเราวิ่งออกไปไกลอะครับวิ่งออกไปทางนู้นนะครับไปยิงมอนตรงนู้นนะครับมันก็จะวิ่งกลับมาเองอัตโนมัตินะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ติ๊ก mark เอาไว้อะไม่ mark เริ่มโจมตีตั้งแต่ตรงที่ผมบอกอะมันก็จะไม่กลับมานะครับผมมันจะวิ่งออกไปเรื่อยๆเลยครับผม นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีบอสเกิด1ตัวนะครับผมก็คือจบไปนะครับสำหรับจุดแรกนะครับต่อมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดที่2ครับจุดที่2เนี่ยเราก็วิ่งขึ้นไปข้างบนนี้ครับ ชูแวบนะครับตรงนี้ครับเห็นไหมจะเห็นเขายืนอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดที่2นะครับที่ผมจะบอกนะครับเปิดแมปขึ้นมาเห็นไหมครับผม นะครับก็จะเป็นจุดที่2นะครับตรงนี้จะมีบอสเกิดนะครับผม1ตัวนะครับเช่นกันนะครับถามว่าตรงนี้เนี่ยมันดีไหมบอกเลยว่าดีนะครับเพราะว่า มันจะตี area ให้เราโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องออกไปไหนดูนักเวทคนนี้นะครับที่เขายิงเนี่ยเห็นป่ะคือเราจะไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับมันจะเดินอยู่ในคอกตรงนี้นะครับผมแต่ข้อเสียมันมีครับผมข้อเสียถามว่าคืออะไรข้อเสียก็คือตรงนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้เวลาทำ quest ทำซ้ำครับเวลาคนที่เขากด quest ทำซ้ำเนี่ยเขาจะวิ่งมาตรงนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมาอีกแล้วเขาจะวิ่งมาตรงนี้ครับ quest ทำซ้ำอ่ะมันให้มายิงมอนตรงนี้ดังนั้นเนี่ยจุดเนี้ย นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ไปจุดอื่นก่อนแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนอยู่ก็สามารถยืนได้แต่คุณอาจจะต้องรำคาญกับคนที่เขาเดินมาทำ quest ทำซ้ำนะครับผมโอเคก็ประมาณนั้นนะครับผมโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปเป็นจุดที่3ผมลืมอย่างหนึ่งครับจุดที่ไม่ควรฟาร์มที่สุดอะรู้ไหมครับว่าเป็นจุดยังไงครับเนี่ยจุดที่มันมีแดงๆใน map เยอะๆครับผมถามว่าทำไมครับแมงแมงเนี่ยมันเป็นเหมือนพวกฐานหรือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างดังนั้นเนี่ยเวลาเรายิงเข้าไปเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้ quest นึกออกปะเวลาเราทำ quest ทำซ้ำเนี่ยจุดแดงเนี่ยจะไม่ใช่มอน quest จุดที่เป็นมอน quest จะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่ข้างบนนี้นะครับแล้วก็ถ้ามองใน minimap มันจะเป็นสีเหลืองนะครับตามนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงจุดที่มันมีพวกสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเยอะๆนะครับผม โอเคนะครับต่อมาเรามาดูจุดนี้ผมบอกเลยว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ดีมากนะครับแล้วก็มีคนมองข้ามบ่อยมากนะครับผมแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับเป็นตัวตีใกล้จะเฟี้ยวมากนะครับสำหรับที่นี่นะครับให้คุณเนี่ยยืนบุ๊กตรงนี้เลยครับผมยืนตรงนี้ปุ๊บแล้วคุณก็กด auto นะครับพอคุณกด auto เสร็จนะครับมันก็ได้ยิงมอนตรงนี้มันเพียงพอนะครับมันมองเหมือนน้อยแต่คุณลองดูดีๆนะครับว่าไอมอนตรงจุดเนี้ยมันมี10กว่าตัวเลยนะ มันมีอยู่10กว่าตัวเลยนะครับผม11ตัวนะครับเนี่ยเราก็ยิงไปเรื่อยๆครับมันเกิดทันแน่นอนครับถ้าตัวตีใกล้ผมบอกเลยว่าตรงนี้ควรจะฟาร์มเห็นไหมบอสเกิดแล้วครับเนี่ย เวลาบอสเกิดอ่ะมันจะเกิดมาตรงนี้เลยตรงนี้จะเป็นจุดที่เกิด2ตัวนะครับผม เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดตรงนั้นตัวหนึ่งแล้วนะ เนี่ย มันจะเกิดตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้คือ1ตัวนะครับผมแล้วก็มันจะเกิดตรงนี้ตัวหนึ่งเมื่อกี้มันเกิดตรงกระท่อมนั้นใช่ไหมครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมให้ ดูรูปนะครับมา นี่เห็นไหมครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดข้างหลังเรานะครับมันจะเกิดตรงจุดข้างล่างนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยตั้งแต่ที่ผมยืนมาเนี่ยมันบอสมันเกิดบ่อยมากนะครับแล้วก็มันขึ้นอยู่กับจุดอื่นๆด้วยถ้าเกิดว่ามีคนยืนอยู่เนี่ยมันจะดีมากเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะได้รันเกิดครับคือการที่คุณยืนทับจุดกันน่ะมันไม่ดีหรอกครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกระจายยืนกันตามจุดที่มีบอสเกิดอ่ะดังนั้นน่ะบอสมันก็จะหมุนเวียนถูกว่าทุกคนจะได้ตีบอสครับ มันจะเป็น loop ทุกคนมันจะได้ตีบอสครับมันก็จะสุ่มไปเกิดตรงมึงบ้างตรงกูบ้างตรงไอ้นั่นบ้างตรงไอ้นี่บ้างนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผมบอกเลยว่าตัวตีใกล้เนี่ยควรจะอยู่เพราะว่ามันเป็นมอนอยู่กลุ่มเดียวนะครับแล้วมันจำนวนมอนเนี่ยเยอะนะครับยังไงมันก็เกิดทันแน่นอนนะครับผมบอกไว้เลยนะครับก็ตามนี้นะครับผมสำหรับจุดนี้นะครับแนะนำนะครับว่าให้มอนให้ตัวตีใกล้ยืนนะครับผมเนี่ยนะครับมันยิงให้ตลอดครับผมยังไงขนาดผมอะยิงแรงเนี่ยดูเลยครับ DP ก็จะตามมัน7อยู่แล้วนะครับผม เนี่ยยังไงมันก็เกิดมาครับมันเกิดมาเพียงพอกับสิ่งที่เราจะยิงอยู่แล้วนะครับผม เนี่ยเรายืนยิงได้เรื่อยๆเลยครับแล้วบอสก็จะเกิดเรื่อยๆเหมือนกันนะครับโอเคนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดต่อไปนะครับจุดต่อไปเนี่ยที่ผมจะพาไปฟาร์มก็คือตรงข้างล่างนี้ครับ ตรงข้างล่างเนี้ยจุดเนี้ยมันดีอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่ามันสามารถมองเห็นบอสเพื่อนบ้านด้วยครับผมก็คือถ้าเกิดว่าในกรณีที่จุดข้างล่างเนี่ยไม่มีคนอยู่ใช่ไหมครับเวลาเรายิงไปเนี่ย บอสมันจะเกิดตรงนี้ครับเนี่ยบอสมันก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ครับตรงนี้ก็มีบอสเช่นกันนะครับผมแต่อาจจะออกไม่บ่อยนักนะครับผม เนี่ย เพราะว่าเวลาเรายิงตรงกลางใช่ไหมครับตัวเราอ่ะมันจะขยับเขยื้อนมันจะเดินไปมาเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะเดินไปมาแล้วเวลามีบอสเกิดเราก็จะมองเห็นทันทีนะครับผม ก็จบไปนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็จุดที่4นะครับแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดสุดท้ายกันนะครับ คือตรงเนี้ยนะครับถามว่าตรงที่ผมไม่ได้วงไว้เนี่ยมันมีบอสเกิดไหมมันอาจจะมีนะแต่ว่าผมยังไม่ค่อยเคยเห็นเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจเขาอยู่กันทำไมครับผมบอกเลยว่าอยู่ตรงเนี้ย มันไม่โอเคมากเลยนะครับคุณดูนะครับมอนที่เป็นสีเหลืองอ่ะมีอยู่น้อยมากถ้าเกิดว่าคุณทำ quest แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้เฝ้าจอโอเคไม่เป็นไร นะครับมันก็ได้ก็อยู่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เฝ้าจอหรือว่าคุณมากดรับ quest อ่ะ คุณก็ไม่ควรมายืนตรงนี้เพราะว่ามันมีพวกสิ่งปลูกสร้างเยอะครับผม แล้วก็เนี่ยจะมาแจงมันทำไมครับมีจุดอื่นตั้งเยอะเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับผม โอเคเรามาดูจุดสุดท้ายนะครับจุดสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่า มันเป็นจุดที่ดีที่สุดในแมปนี้นะครับผมสำหรับตัวตีไกลนะครับผม ก็คือตรงนั้นครับตรงที่ผมวงเอาไว้ให้ครับก่อนถึงทางเข้านะครับผม นี่ ตรงนี้เลยครับผมบอกเลยว่าตรงนี้นะครับเหมาะแก่การฟาร์มมากนะครับเพราะมอนเยอะนะครับและถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวตีไกลนะครับคุณยิ่งสบายโคตรนะครับตรงนี้เนี่ยผมมาฟาร์มเนี่ยผมบอกเลยว่ามันได้ของบ่อยมากนะครับผม และอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายิงไกลเนี่ยอย่าง Ranger มันได้เปรียบครับ skill มันออกไวครับไอ้ skill ตะข่ายแมงมุมที่ยิงเข้าไปเนี่ยมันยิงทีก็ดึงมาหมดเลยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยตัวตีใกล้อ่ะมาอยู่ตรงเนี้ยนะครับไม่คุ้มหรอกครับนะมันโดนแย่งมอนหมดนะครับแล้วก็ บอสอ่ะมันจะเกิดตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่ผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับบอสมันจะชอบเกิดตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับผม เนี่ยตรงที่ผมยืนอยู่เลยนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดตรงนี้นะครับดังนั้นเวลาคุณ เริ่มฟาร์มอ่ะนะครับคุณควรจะเดินมาให้ถึงตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยเดินมาถึงตรงต้นหญ้าตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วคุณก็กดโจมตีนะครับผม เพราะว่าเวลามันไหลออกไปอ่ะเวลามันไหลตัวมันไหลออกไปใช่ไหมครับมันก็จะวิ่งกลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นที่เราเริ่มกด auto นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าสำหรับ map นี้นะครับทางเข้าเหมืองแร่ร้างเนี่ยจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ฟาร์มดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวตีไกลนะครับส่วนตัวตีใกล้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือจุดนี้นะครับผมนี่คือจุดของตัวตีใกล้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยบอสเกิดข้างหลังผมเลยมันจะเกิดตรงกลางตรงนี้นะครับมันจะเกิดบ่อยมากผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าเวลาผมไปยืนยิงเนี่ยขนาดเมื่อกี้ที่อยู่ในคลิปมันยังเกิดเลยเห็นไหมครับผม แล้วเนี่ยเวลาเราเกิดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับบอสเนี่ยจะทิ่มอยู่ข้างหลังแล้วก็มอนที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะมัน10กว่าตัวนะครับผมมันเยอะนะแล้วแถมเราสามารถมองบอสที่อยู่ด้านล่างได้ด้วยนะครับดังนั้นก็ฝากเอาไว้ครับประมาณนี้นะครับแล้วนี่ก็คือรวมจุดทั้งหมดของ map นี้นะครับ5จุดที่ผมคัดมาให้นะครับ เนี่ยตรงนี้เลยครับทางเข้าเหมืองแร่ร้างนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผมยังไงก็ฝากโค้ดด้านบนด้วยนะครับผม นะครับฝากกรอกโค้ดด้านบนด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ากรอกยังไงถ้าใครมีแต้มเหลือๆนะครับให้คุณเข้าที่ทางขวาบน นะครับแล้วคุณก็ กดที่ความสัมพันธ์นะครับแล้วก็เข้าที่ชื่อเสียงนักผจญภัยครับแล้วก็ กรอก ได้เลยครับผม ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝาก donate ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมจะได้มี เพอร์ดำนะครับเอาไปทำของนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับจุดฟาร์มจุดบอทที่มี mini boss เกิดนะครับอยู่แล้วรวยอยู่แล้วปังแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดอะเงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ